มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ทุกท่าน เพื่อให้การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สวยงาม และสมเกียรติ แห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จึงขอแนะนำแนวปฏิบัติในการแต่งกาย เพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังต่อไปนี้ ระเบียบการแต่งกายของบัณฑิต บัณฑิตชาย สวมชุดสูทสีกรมท่า เป็นสีเดียวกันทั้งเสื้อและกางเกง ภายในสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวไม่มีลวดลาย และติดกระดุมคอได้ ผูกเนคไทสีกรมท่าของมหาวิทยาลัย กางเกงไม่รัดรูป คาดเข็มขัดสีดำ มีตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมถุงเท้าสีดำ ไม่มีลวดลาย สวมรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำล้วนไม่มีลวดลาย และไม่มีเครื่องตกแต่งโลหะ ตัดผมทรงสุภาพไม่ไว้หนวดเครา ครุยวิทยาฐานะของบัณฑิตชาย สวมครุยวิทยาฐานะตามสาขาวิชา ความยาวประมาณครึ่งน่อง ติดบัตรประจำตัวบัณฑิตไว้ที่หน้าอกด้านขวา ระเบียบการแต่งกายของบัณฑิตหญิง สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป กลัดกระดุมเครื่องหมายมหาวิทยาลัยทุกเม็ดของกระดุมเสื้อ คอเสื้อ และติดเข็มสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเหนืออกด้านซ้าย สวมกระโปรงสีกรมท่าเข้ารูป มีขอบ กระโปรงยาวคลุมเข่า ด้านหลังผ่าเกย คาดเข็มขัดสีดำมีตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมถุงน่องสีเนื้อ แบบเต็มตัวไม่มีลวดลาย สวมรองเท้าคัชชูหนังหุ้มส้นสีดำไม่มีลวดลาย และไม่เปิดหัว ไม่มีเครื่องตกแต่งโลหะ บัณฑิตหญิงให้เกล้าผมให้เรียบร้อย สีผมต้องเป็นสีดำธรรมชาติ ห้ามย้อมหรือพ่นสเปรย์สีผม กรณีเป็นมุสลิมต้องเก็บผมให้เรียบร้อย คลุมด้วยผ้าฮิญาบ สีดำ ไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ ครุยวิทยาฐานะของบัณฑิตหญิง สวมครุยวิทยาฐานะตามสาขาวิชา ความยาวประมาณครึ่งน่อง ติดบัตรประจำตัวบัณฑิตไว้ที่หน้าอกด้านขวา การแต่งกายของบัณฑิตที่เป็นข้าราชการ ข้าราชการพลเรือนบัณฑิตชาย สวมเครื่องแบบชุดปกติขาว ไม่สวมหมวก บัณฑิตชายตัดผมทรงสุภาพ ไม่ไว้หนวดเครา สวมครุยวิทยาฐานะตามวุฒิการศึกษา ความยาวของครุยประมาณครึ่งน่อง ข้าราชการพลเรือนบัณฑิตหญิง สวมเครื่องแบบชุดปกติขาว ไม่สวมหมวก บัณฑิตหญิงให้เกล้าผมให้เรียบร้อย สีผมต้องเป็นสีดำธรรมชาติ ห้ามย้อมหรือพ่นสเปรย์สีผม สวมครุยวิทยาฐานะตามวุฒิการศึกษา ความยาวของครุยประมาณครึ่งน่อง กรณีเป็นมุสลิมต้องเก็บผมให้เรียบร้อย คลุมด้วยผ้าฮิญาบสีดำไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ สีกรอบ สีขาแว่นสายตาและเครื่องประดับ สีกรอบและขาของแว่นสายตา ให้สวมแว่นสายตาได้ กรอบและขาแว่นต้องเป็นสีสุภาพ สีดำ สีน้ำตาล สีเงินเท่านั้น ไม่อนุญาตให้สวมแว่นตากันแดด เครื่องประดับทุกชนิดและนาฬิกาข้อมือ เล็บมือและส่วนอื่นๆที่สำคัญ ต้องตัดเล็บให้สะอาด ไม่ไว้เล็บยาว ไม่ทาสีเล็บ ไม่ต่อเล็บ หรือตกแต่งเล็บมือตามแฟชั่น ไม่ติดขนตาปลอม และไม่ใส่น้ำหอม ห้ามนำโทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายภาพ หรืออุปกรณ์การสื่อสารอื่นๆ เข้ามาในพิธีโดยเด็ดขาด